โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ก็อยู่กับรายการสิ่งที่ ROV ไม่บอกคุณ อี พี ที่สองนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ อี พี ที่แล้วที่ดอยเพิ่งลงไปนะสำหรับคลิปสิ่งที่ ROV หลอกคุณอันนี้มาอยู่กับ อี พี ที่สองนะครับดอยมาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังล่าสุดนะครับก็ตั้งแต่ลงคลิปไปนะครับน่าจะเป็นวันที่ สิบสี่ เมษายนทางตัวเกมนะครับได้มีทำการอัปเดตแก้ไขข้อมูลต่างๆในเกมทันทีขออนุญาตวงเล็บนะครับเฉพาะอันที่ลงนะครับเฉพาะในคลิปทุกอย่างโดนแก้หมดเลยตัวอักษรทุกตัวนะครับโดนเปลี่ยนนะครับไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ถูกไม่ถูกอีกเรื่องนะเดี๋ยวดอยมาชี้ให้ฟังว่ามีไหนไม่ถูกบ้างแต่มีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ดอยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเปลี่ยนทั้งทีถึงไม่เปลี่ยนทั้งหมดมันยังเหลืออีกเยอะนะครับใช้คำว่าอีกเยอะไม่ใช่แค่อีกนิดเดียวนะเหลืออีกเยอะนะที่ยังไม่ได้แก้ยังไม่รวมบั๊กที่ต้องใช้ผู้พัฒนาในการแก้นะครับอันนี้ยังเรื่องของแค่ตัวอักษรในเกมเนี่ยก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่ได้แก้นะโอเคมาดูดีกว่าว่าหลังจากที่ปรับไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างมารับชมกันเลยดอยขอเริ่มที่ตัวแรกนะครับที่เป็นตัวที่อาจจะดู simple หน่อยที่เขาเพิ่งแก้ไปนะครับซึ่งก็ดู make sense ระดับหนึ่งนะก็คือตัวของ Elendor นะครับท่าสอง Elendor ที่ดอยพูดมาเนี่ยก็คือตอนแรกมันไม่ได้เขียนอะไรเลยมีแค่ Soul Lamp ถูกไหมทีเนี้ยมันเขียนมาเพิ่มนะครับมันจะสามารถป้องกัน skill ระยะไกลได้ถามว่าที่เขาพิมพ์มาถูกไหมมันก็ถูกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้กันได้แค่ skill นะครับมันกันตีธรรมดาได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวดอยลองเปิดให้ bot ตี เห็นปะ มันลบได้หมดเลยนะครับเนี่ยมันลบได้ทุกอย่างอ่ะจริงๆ creep ตีก็ลบได้นะครับมีสิ่งเดียวที่ลบไม่ได้นะก็คือป้อมตีอะไรก็ตามที่เป็น projectile ส่วนใหญ่ลบได้หมดเลยนะครับมันจะมีไม่กี่อย่างในเกมที่มันลบไม่ได้จริงๆถ้าทีมงานจะเขียนให้ก็ถือว่าเป็นบุญคุณกันมากนะครับถ้าจะเขียนให้ว่าเออมันลบอะไรไม่ได้บ้างเช่นอ่ะลบ passive ย้อนไม่ได้ลบ ulti คาเฟนี่ไม่ได้ลบเลเซอร์คาเฟนี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเขาเขียนให้ก็จะดีมากดอยก็เลยแอบสงสัยหน่อยๆว่าจริงๆแล้วคนที่เขียน patch อันเนี้ยเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าเอาตรงเหมือนคนที่ปรับ patch อะไม่ได้เล่นเองดอยบอกว่าถ้าคนที่ปรับ patch เล่นเองเวลาเล่นจริงมันก็น่าเกิดขึ้นหลายครั้งเนาะข้ามไปเรื่องแรกนะครับก็คือจริงๆ Elendor เนี่ยท่าสองไม่ได้กันได้แค่ skill นะครับการตีธรรมดาได้การ creep ตีเป็นระยะไกลได้นะครับแต่การป้อมไม่ได้นะแล้วก็มีการโจมตีแบบพิเศษบางท่าที่กันไม่ได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็น projectile ที่ค่อยๆลอยมาเนี่ยอ่ะยังไงก็กันได้ครับโอเคประมาณนี้นะครับเรามา recap กันต่อนะนี้ช่วงแรกเราจะพยายาม recap อันที่เขาแก้ก่อนนะครับสำหรับ Liliana นี่แปลกมากดอยก็ยังงงๆอยู่ว่าอันนี้เป็นอยู่ในหมวดแก้แล้วนะแต่แก้ไม่ครบเหมือนแบบเขาไม่มั่นใจตัวเลขหรือเปล่าจริงๆ Liliana เวลาแปลงร่างที่ดอยเขียนไปในคลิปล่าสุดเลยนะครับมันจะเขียนว่า Liliana เนี่ยกัน damage ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอยเขียนเองแต่เนี้ยเขาแก้ใหม่ให้แล้วว่าไม่อมตะแล้วก็จริงแต่เขาเขียนว่าเธอจะลดความเสียหายและต้านสถานะก็ถูกแหละแต่มันไม่มีเลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูไงคือกลายเป็นว่าเราต้องเดาเองนะดอยไม่เข้าใจว่าไหนๆเขาก็แก้ทั้งทีแล้วทำไมเขาไม่แก้ให้เรียบร้อยดอยนั่งจ้องตั้งแต่วันที่สิบสี่นะว่าตั้งแต่วันนั้นเนี่ยที่เขาแก้มาเขาจะปรับใหม่อีกรอบหรือเปล่าหรือว่าเขาจะแช่ patch ไว้อย่างนั้นเลยซึ่งจากที่ดอยเข้าใจเนี่ยคือเขาแช่ patch หรืออะไรเนี่ยไว้หมดเลยนะครับตั้งแต่วันที่เขาแก้ล่าสุดตอนที่ดอยลงคลิปไปคลิปที่แล้วไม่ได้แก้เพิ่มอะไรดอยนั่งดูอยู่ว่าเขาจะแก้ใหม่ให้มันแบบถูกต้องมากขึ้นหรือเปล่านะแต่หลังจากซีซั่นใหม่มามันก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแก้มากขึ้นเนาะโอเค น่าจะประมาณสองเรื่องที่ดอยเห็นชัดๆจริงๆมันอาจจะมีอันอื่นอีกนะที่มันไม่ได้บอกแต่ว่าโอเคเรามาเข้าหัวข้อวันนี้ดีกว่าว่ามันยังเหลืออะไรอีกบ้างนะที่ ROV ยังไม่ได้บอกคุณนะฮะจริงๆมันโน้ตไว้เยอะมากดอยขอทำเป็นที่ อี พี ที่สองก่อนละกันนะครับรอดู feedback ว่าทาง ROV รอบนี้จะแก้ได้ครบทุกตัวก่อนที่ดอยจะทำคลิปครบทุกตัวหรือเปล่าโอเคครับมาต่อที่ตัวแรกของเราในวันนี้นะครับก็คือตัวของ Maloch นั่นเองนะครับมาส่วนท่าสองของ Maloch กันก่อนนะท่าสองของ Maloch เนี่ยก็ตั้งแต่ Maloch ปรับ patch มาก็ดอยไม่แน่ใจราวๆกี่เดือนครึ่งปีถึงไหมดอยไม่ชัวร์นะตั้งแต่ Maloch มันไม่สามารถสองแล้วดูด passive ได้เนี่ยก็นานนมมากแล้วนะครับก็คือตอนนี้ก็ยังคงเขียนเหมือนเดิมเป๊ะนะใครที่เล่น Maloch มาดูดแล้ว passive ไม่ขึ้นหัวไม่ต้องคิดว่ามัน bug นะครับจริงๆมันแค่เปลี่ยนใหม่นะครับ Maloch ปัจจุบันเนี่ยต้องปาดโดนด้วยท่าหนึ่งหรือ ulti เท่านั้นนะครับถึงจะได้ stack เนาะมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะงั้นท่าสองสมัยนี้มันไม่สามารถดูดแล้วได้ stack เนาะแล้วก็ไอโล่ที่เราดูดมาได้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นการ heal เลือดได้อันนี้คือการปรับใหม่มานานมากแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้แก้ไขเนาะก็ถ้าเราใช้ท่าสองมันก็เปลี่ยนเป็นโล่แล้วก็รีเลือดได้ cooldown ไวนะ patch นี้จริงๆท่าสองเป็นท่าที่ใช้รีเลือดได้ดีนะแล้วแต่เสียงเดียวคือมันจะเล่นยากขึ้นหน่อยมันจะต้องปาดโดนก่อนถ้าปาดไม่โดนเนี่ย skill ต่างๆไม่ทำเป็น damage จริงเนาะเพราะงั้นท่าสองเนี่ยก็เอาความสามารถในการดูดแล้วได้ passive เนี่ยออกไปนานมากแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้แก้ไขนะครับในส่วนนี้มาต่อที่ตัวของ Airi กันบ้างครับ Airi เนี่ยก็จะมีความลับของ ulti อยู่นะที่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะก็คือในเรื่องของโล่ของ ulti นะที่เขาเขียนคำว่า shield เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่จริงต้องไปอ่านอันใหญ่ถึงจะเห็นนะครับอันนี้ไม่ได้เขียนอะไรเลยนะ ulti ของ Airi นะครับ ulti ของ Airi นะครับเวลแรกนะครับจะได้โล่ขึ้นมาสามวิเวลสองก็ได้โล่สี่วิเวลสุดท้ายได้โล่ห้าวินะซึ่งโล่นี้จะช่วยกัน damage ให้ไอริให้หนึ่งฮิตเนี่ยโดน
向こうでは決闘で物を手に入れる
damage ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดอันนี้แก้มาเข้าหลักแบบสามปีนะครับผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณสามปีได้นะครับ
貨幣など存在しない。
เมื่อก่อนมันเคยมีแล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้เห็นไหม damage มันจะโดนไม่เกิน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ อันนี้คือโล่ที่มันมี ซึ่งมันทำให้ตัวของ Airi เนี่ยมันต่อสู้กับตัวละครที่ damage ต่อฮิตแรงๆเวอร์เวอร์ได้ดีมาก อย่างเช่นคุณเจอเอลสูยิงนัดละ สามพัน ก็คือจะยิงไงไม่เกิน เจ็ดร้อย ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ของ max เลือด เพราะงั้นเวลาเล่น Airi เนี่ยคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องออกของแทงเยอะ ต่อให้เลือดคุณเยอะไปเวลา ulti คุณก็อึดอยู่ดี มันก็โดนแค่ครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสมมติคุณเจอแบบพวกตัวแบบไฮยาเตะอะไรเงี้ย ulti คุณมันก็ไม่มีประโยชน์นึกออกไหมเพราะคุณโดนทีนึงไม่เกิน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แต่อีกฝั่งเขาก็ตีแบบทีละห้าร้อยรัวๆอย่างเงี้ยบางครั้ง ulti เราก็จะไม่มีประโยชน์แต่ ulti เนี้ยมันจะมีประโยชน์มากๆเวลาคุณเจอกับแรงๆยิงกับนัดละตุ้ม สี่พัน ulti อิกกี้ สี่พัน อะไรเงี้ยก็อาจจะเข้าแค่ เจ็ดร้อยนะครับก็บอกเลยว่าเป็น mechanic หนึ่งที่เก่งมากๆของ Airi แต่ทางตัวเกมก็ไม่ได้บอกไว้นะครับสำหรับ
崇高なる次元の悪魔を送り込むだ。
ulti ของไอริเนาะครับมาต่อที่ skill สองของตัวของ Tachi กันบ้างนะครับอันนี้ก็นานนมมากเหมือนกันนะฮะสำหรับ Tachi ตั้งแต่ปรับมาเนี่ยที่ทำให้ตัวของท่าสองเนี่ยไม่สามารถลด cooldown ได้หลังจากเปิด passive นะครับเนื่องจากมันเอาออกไปนานมากแล้วนะครับอันนี้ก็ยังคงอยู่ในคำอธิบายเนาะบางคนอาจสงสัยพี่ผมก็เปิดดาบแล้วนะทำไมท่าสองผมมันลด cooldown ไม่ได้นะครับเห็นไหมมันตีแล้วมันไม่ลดอะไรเลย แล้วมันก็ไม่ได้รีไวขึ้นแต่อย่างใดนะครับเมื่อก่อนมันลดได้สามทีนะตีได้สามที ตอนนี้ก็เอาออกไปแล้วดอยทำให้ดูใหม่อะสมมติดอย dash นะ ก็ตีก็ไม่ลดนะครับสามทีไหมไม่ลดเลยเลยไม่ไวขึ้นด้วยไม่ได้เก็บได้นะเพราะงั้นก็บอกเลยนะว่านี้เอาออกไปนานมากแล้วแต่ RoV ก็ยังไม่ได้แก้ตรงจุดนี้เลยนะครับสักนิดไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเก็บไว้ทำไมนะครับในส่วนนี้เพราะว่าจริงๆ Tachi ก็เพิ่งปรับกันด้วยนะนะครับก็มาต่อที่ตัวของ Doria นะครับ Doria เนี่ยถ้าเกิดคุณจะอ่าน skill หนึ่งของ Doria ข้างนอกเนี่ยจะอ่านลำบากระดับหนึ่งนะเนื่องจากมันมีโค้ดของสีที่ใส่พลาดนะครับดอยไปเช็คมาให้แล้วในเกมไม่เป็นนะครับแต่เป็นข้างนอกนะครับเพราะงั้นตั้งแต่ Doria โผล่มาเนี่ยโค้ดนี้ก็ยังอยู่คงอยู่ตลอดมานะเพราะงั้นก็ทาง RoV ก็ยังไม่ได้แก้ไขในจุดนี้นะครับสำหรับน้อง Doria skill หนึ่งเนาะมาครับมาต่อที่ตัวของ ulti ของ Zanis กันบ้างครับ ulti ของ Zanis เนี่ยเรียกว่าโดน nerf มาเข้าหลักแบบครึ่งปีเช่นกันนะครับ ulti ของ Zanis เนี่ยจริงๆนะเมื่อก่อนครับตอนมันปรับใหม่ๆมันยกศัตรูได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะครับซึ่งมันทำให้เราล้วงง่ายมากนะครับแต่สมัยนี้นะครับ ulti ของ Zanis นะครับยกศัตรูได้เพียง ศูนย์จุดสองห้า วินะครับถ้าทุกคนคิดว่าดอยเข้าใจผิดนะดอยเอาให้อ่านกันนี่นะครับ ulti ของ Zanis นะจะทำให้เป้าหมายยกขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะครับมาดูใช้จริง มันไม่ลอยขึ้นมาเลยฮะมันโดน stun จริงวะ ให้แดงๆที่แท่งแดงที่มันขึ้นนิดนึงป่ะแบบว่า knock up อะไรเงี้ยเดินเร็วมากเลย <laughs> ดูไม่ทันเพราะวันตันยกแทบไม่ขึ้นเลยนะแต่ว่าในเกมมันเขียนว่ายก ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิอยู่ซึ่งมันความเป็นจริงมัน ศูนย์จุดสองห้า นะครับเพราะงั้นไม่แปลกนะครับถ้าใครเล่นซานิสแล้วสับแล้วอีกฝั่งมันดูไม่ค่อยโดน ซี ซี เลยนะครับก็มัน nerf มานานมากแล้วนะครับสำหรับซานิสครับมาต่อตัวต่อมาอย่างลอเลี้ยวครับลอเลี้ยวนี่มีปัญหาที่ส่วนของ ulti นะครับ ulti ของลอเลี้ยวเนี่ยมันเขียนไว้ว่า ulti เนี่ยจะลด cooldown skill ของเธอนะครับรวมถึงเพิ่มอัตราการฟื้นฟู mana เนาะไอ้ส่วนของการลด cooldown skill อื่นของเธอเนี่ยจริงๆ RoV ก็ไม่ได้เขียนว่าลดเท่าไหร่นะครับแต่ในความเป็นจริงคือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือลดสองเท่าเนาะคือมันจะทำให้ skill ต่างๆเนี่ยมันรีไวขึ้นสองเท่านะครับนะสมมติดอยท่าหนึ่งมันอยู่ที่สี่วิใช่ไหมมันก็จะเป็นสี่วิที่นับเหมือนสองวิไหมถ้าดอยลองนับดูไหมสี่มันจะนับไวมากนะครับมันจะเร็วขึ้นสองเท่านะครับก็คือลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละจะเข้าใจงั้นก็ได้นี่คือความเป็นจริงแล้วก็ในเรื่องที่เขาบอกว่ามันรี mana ได้นี้ดอยบอกเลยว่าไม่จริงนะครับ <laughs> ไม่ได้บวกค่ารี mana แต่อย่างใดนะครับก็มันไม่รีอะไรเลยนะครับไม่รีอะไรเลยนะตอนนี้ดอย mana หมดแล้วนะครับดูอัตราการรี mana ดอยนะครับอัตรารี mana ดอยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ต่อ ห้า วินะครับเพราะงั้นถ้าเรากด ulti นะครับ ดอยกด ulti ปึ้งเห็นไหม mana ดอยก็ยังรีเท่าเดิมนะครับยี่สิบห้าส่วนห้าวิเหมือนเดิมนะครับไม่ขยับถ้าทุกคนคิดว่าเออมันรี mana ได้พี่อ่ะดูที่หลอด mana ก็ได้มันก็ขึ้นเท่าเดิมนะครับดอยสรุปให้นะตรงนี้นะครับว่าในส่วนการรี mana นี้ถ้าดอยจำผิดมันน่าจะเอาออกไปนานโขนะครับนานโคตรๆเลยแหละและจริงๆแล้วก็ ulti ของมันเนี่ยลด cooldown skill อื่นได้สองเท่านะไม่นับ ulti นะครับก็ถือเป็น ulti ที่ดีมากของลอเลี้ยวเลยนะครับประมาณนี้นะ skill อื่นก็ลด cooldown ไปนะครับอ่าสองเท่านะห้าสองเนี่ย cooldown เต็มมันอยู่ที่สิบวินะครับแต่พอลด cooldown มากสุดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือหกวิพอโดดแล้วลดสองวิแล้วมันก็เลยทำให้ถ้า blink เนี่ยมันเรา blink ได้ทุกๆหนึ่งวินะสำหรับลอเลี้ยวบางคนสงสัยว่าพี่ลอเลี้ยวมันตายยากจังมันมีอมตะทุกๆหนึ่งวินะครับเวลามันยืนบน ulti มันก็เลยตายยากนะครับอันนี้คือเป็นความลับนะครับ ครับมาที่ตัวต่อมาอย่าง Alester นะครับตัวของ Alester นะครับมี mechanic คู่ปรับกับตัวของตูเลนอยู่นะครับทำให้ตัวของ Alester เนี่ยเวลาจับเนี่ยก็จะมีความสามารถในการกัน ซี ซี นะถ้าเกิดจับไปโดนตูเลนนะครับส่วนในส่วนของ ulti อันนี้ของตูเลนเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับว่าถ้ายิง ulti Thunderburst ใส่ตัวของ Alester เนี่ยจะยิงเป็น damage จริงส่วน Alester จะเป็นการ ซี ซี อันนี้ไม่ได้เขียนนะครับอ่าเห็นไหมใครเห็น Iron Body ไหมถ้าใครเล่น Alester แล้วหยิบมาเจอตูเลนเนี่ยเวลาจับเนี่ยก็จะกัน ซี ซี เพราะงั้นมันก็จะพิเศษกว่าตัวอื่นๆหน่อยนะเวลาแบบเล่นเจอกันเนี่ยถึงแม้จริงๆแล้วตามหลักการเนี่ย Alester จะค่อนข้างเสียเปรียบตูเลนอยู่นิดหน่อยนะเพราะว่าตูเลนเป็น poke ไกลกว่าไงแต่ Alester เนี่ยถ้าเกิดได้จับโดนตูเลนเนี่ยก็คือจะไม่โดนขัดนะครับอาจจะโดนขัดได้จากอารัมหรืออย่างอื่นเท่านั้นคือไม่สามารถโดนขัดด้วย ซี ซี ธรรมดาได้แล้วนะเพราะมันมี Iron Body นะอันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษที่ตัวของทางตัวเกมไม่ได้บอกนะครับจริงๆมันมีอยู่เนาะในตัวเกมตอนนี้น่าจะมีเทลนะครับที่ยิง ulti เป็น damage จริงใส่วอลขาดแล้วก็วอลขาดน่าจะแค่โดนเทลยิงได้เฉยๆเพราะเราจำไม่ผิดเทลมันเป็นคนฆ่าวอลขาดมันเลยยิงธนูเป็น damage จริงได้นะครับในส่วนของ Arrow of Chaos นะฮะประมาณนี้มาครับมาถึงตัวที่ดอยมองว่าตัวนี้ตั้งแต่เกมเปิดยันปัจจุบันดอยเชื่อว่าตัวนี้ยังเกมเปิดเลยเพราะดอยอ่านตัวนี้มาตั้งนานนมแล้วก็ยังไม่แก้รู้ไหมคือตัวอะไรคือตัวนี้แหละจินน่านะครับคุณรู้ไหมว่า passive ของจินน่านั้นไม่มีเจาะเกราะมาตั้งแต่แรกนะไม่เคยมีเจาะเกราะเลยแต่เขาเขียนว่าหลังจากจินน่าโจมตีครบสี่ครั้งการโจมตีปกติครั้งต่อไปจะยิงลูกประคำเจาะเกราะสร้าง damage เวทสามร้อยบวกสี่สิบสองพลังเวทนะเห็นว่าตีไม่เข้ามันก็คือเวทปกติแหละสามร้อยกว่าโดนเกาะเวทได้โดนอะไรได้นะครับปกติอ่าอันนี้คือสิ่งที่บอกเรามาว่ามันเจาะเกราะแต่มันไม่เจาะเกราะมันน่าจะมาจากการที่ฝรั่งเขาแปลว่า piercing ที่แปลว่าทะลุนะครับทะลุหมายถึงว่ายืนติดกันสมมติดอยเอาตัวละครมายืนติดกันปาแล้วมันจะทะลุได้นะฮะอันนี้คือที่มันแปลว่าเจาะเกราะจริงๆของเขานะหมายถึงว่ามันทะลุแล้วโดน damage เท่ากันมันไม่ได้หมายความว่ามันเจาะเกราะมันแค่ทะลุมันความหมายคล้ายๆกับคำว่าเจาะเกราะนะครับซึ่งดอยเมื่อวานนี้ RoV อาจจะไม่ได้อยากจะแก้นะมันก็ให้เป็นกิมมิคไปนะครับนะครับก็สำหรับจินน่านะครับ passive ของจินน่าเนี่ยจะพิเศษนิดนึงกว่าตัวอื่นๆนะมันเป็นตัวที่ตีทะลุและสามารถดูดเลือดได้ทุกฮิตเท่ากันนะครับซึ่งมันดีมากๆนะเวลามันเข้า fight เนี่ยถ้าเกิดมันมีแบบพวกเวทพายจากโล่หรือจากเรียเบสซิ่งนะมันก็จะรีเลือดได้เวอร์มากโดยดอยตีให้โดนนะ บ้ามันตีเด้งห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยเลยนะเพราะงั้นมันก็จะรีได้ไวหน่อยนะเวลาใน fight ดอยไม่ได้กด skill จริงๆกด skill เวลาเร่งให้มันไวได้ขึ้นอีกนะสมมติดอยกด skill ไหมมันก็เป็นอย่างเงี้ย passive มันก็ออกแค่แบบทุกวิได้เลยนะมันก็ปึ้งปึ้งปึ้งไปเรื่อยๆนะเพราะงั้นเนี่ยเวลาจิน่า ulti เนี่ยมันจะรีเลือดไวมากเพราะมันแบบ passive แทบจะทุกวินะครับที่มันตีเลยนะก็เป็น combo หนึ่งเหมือนกันที่ดอยแนะนำนะครับมาครับมาต่อที่เรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของตัวของ The Beast นะครับ The Beast เนี่ยเท่าที่ดอยจำความได้นะครับไอ้ stat ที่เขาขึ้นเลยเนี่ยคืออันเก่าเก่าแบบเก่ามากนะครับดาบดูดเลือดก็คือมันจะทำให้ตัวของเราตีดูดเลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วมันก็เคยปรับ patch หนึ่งทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถตีเป็นเวทก็ดูดเลือดเวทแวมไพร์ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อก่อนอ่ะมันเฉพาะการตีเป็นเวทปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ปรับยังไงของเขานะครับทำให้ตัวของคนที่ออกดาบดูดเลือดเนี่ยได้ตัวของเวทแวมไพร์เพิ่มมา ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมาดูดีกว่าว่าใช้ได้งานได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับเวทแวมไพร์ก็ขึ้นจริงอันนี้ดอยของเอาของเอดอมา test เนาะเพราะงั้นก็เท่ากับว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นเวทแวมไพร์เนี่ยก็ติดหมดเลยนะครับการออก The Beast มันก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะที่ทำให้ได้เวทแวมไพร์มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวละครที่เป็นสายตีธรรมดาที่มีทั้งเวทแล้วก็กายภาพเนี่ยก็สามารถออกตัวของ The Beast ได้ดอยมองว่าดีไม่ดีอย่างพวกโบบารอนหรืออย่างมาจ้าเนี่ยก็ออก The Beast ก็คุ้มเหมือนกันนะเพราะมันได้ทั้งดูดเลือดสองแบบด้วยบางตัวมันก็ตีได้ทั้งสองแบบเลยอะไรอย่างนี้ดอยมองว่า The Beast ก็เป็นไอเทมหนึ่งที่สามารถออกเป็นทางเลือกได้เหมือนกันแทน Dia Blessing นะถ้าใครไม่อยากได้ลด cooldown เพราะจริงๆพลังโจมตีร้อยหนึ่งซะบางตัวก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะมันได้พลังโจมตีตั้งร้อยหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหมไล่เวทก็ได้รีเวทแวมไพร์ด้วยนะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ ROV ยังไม่ได้แก้นะครับในส่วนนี้มาครับมาช่วงของฝากนักบั๊กนะครับช่วงนี้นะครับดอยก็จะมาพูดถึงบั๊กที่ยังมีอยู่ในตัวเกมนะครับแต่ดอยจะทยอยเอามาปล่อยแล้วกันนะถ้าเกิดไกลหน้ายังไม่แก้นะครับก็ในส่วนนี้ก็จะมาบอกให้ฟังล่าสุดดอยอัปเดตนะครับตัวนี้เป็นบั๊กของราวิลนะครับน่าจะที่ดอยลงคลิปไปเมื่อนานมากแล้วครับสำหรับบั๊กราวิลนานมากแล้วก็ยังไม่รับการแก้ไขอะไรนะครับสำหรับเป็นบั๊กอะไรเดี๋ยวดอยอธิบายให้ดูนะก็เรียกบั๊กว่าบั๊กราวิลสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วกันนะครับวิธีการเกิดนะครับเดี๋ยวดอยลองทำให้ติดก่อนรอบหนึ่งแล้วกันเพื่อความเข้าใจนะครับ
Dude! What the fuck?
ดูทันไหมฮะเดี๋ยวอธิบายบั๊กนี้ก่อนแล้วกันนะครับบั๊กนี้เนี่ยมันคือการที่ตัวของลาวิลเนี่ยมันยิงกระสุนไปตอนที่ passive มันกำลังจะหมดพอดีแต่ว่ากระสุนมันดันออกสามนัดแต่เวลาคำนวณ damage มันคำนวณ damage เหมือนการโจมตีปกติสามครั้งแทนที่จะเป็นการโจมตีปกติ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามครั้งนะมันเลยกลายเป็นว่าปกติที่จะยิงนัดละเพราะอะไรสมมติเราลองยิงดูนะครับลองเอาของให้เทให้เทหน่อยละกันเดี๋ยวเทมันบางเกินเป็นเป้าซ้อมไม่ได้ เห็นไหมถ้าดอยยิงปกติมันจะอยู่นัดละหกร้อยสามครั้งถูกไหมอ่ะห้าร้อยแล้วแต่ว่ามันติดอะไรบ้างอ่ะแต่ว่ามันก็จะประมาณนี้ที่ติดจริงนะครับเพราะงั้นแต่อย่าดูนะครับว่าถ้าติดบั๊กมันจะ damage เท่าไหร่นะดอย test ให้ดู นะติดปะพันสองสามครั้งนะยิงแรงขึ้นมาสองเท่าเลยครับอาจจะปกติยิงได้หกร้อยยิงไกลเป็นพันสองสามนัดนั่นสามพันหกนะครับนั่น tank นะครับ tank กับ full tank นะอย่างที่ดอยทำให้ดูตอนแรกที่ดอยถอดของออกของเทนนะเทนโดนสามนัดตายไปเลยนะนั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นบั๊กอยู่นะตอนนี้ถ้าใครเล่นลาวิวแล้วแบบอีกฝั่งมันกำลังวิ่งหนีอยู่ตอน passive เราใกล้จะหมดแล้วเราเผลอยิงลั่นเข้าไปเนี่ยบางทีคุณอาจจะถึงตายได้นะครับเนี่ยมันถึงตายได้จริงๆนะแบบมันแบบแรงมากนะสำหรับบั๊กนี้ เนี่ยพันสามสามครั้งดอยทำติดกันแบบสองสามรอบได้แบบไม่ยากไม่เย็นนะเพราะงั้นมันเป็นบั๊กที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างบ่อยนะใครที่ได้ลาวิวบางครั้งก็คงเห็นกับตัวเองนะครับว่าบางครั้งผมยิงนัดเดียวแล้วแม่งตายไปเลยอะไรอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะซึ่งบั๊กนี้ก็ยังไม่ถูกแก้ไขนะครับมาสู่บั๊กต่อมากันต่อนะครับอย่างบั๊กของ Dextra ในส่วนของ ultimate ที่รีเลือดได้ไวเกินจริงไปเยอะมากๆนะฮะถ้าเกิดโดน damage รัวๆแล้วดอยจะ test เลยปกติให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ulti ของ Dextra ปรับใหม่นะครับถ้าเกิดโดน damage นะครับจะเปลี่ยนนะครับ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายเป็นเลือดได้อย่างเช่นป้อมตีอยู่ สองพัน ก็กลายเป็นรีเลือดแค่ สี่ร้อย ก็ make sense ถูกไหมไม่ได้มีอะไรแปลกครับก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆตรงตัวอ่ะเห็นไหมไม่ bug ไม่มีอะไรแปลกเลยเอาใหม่ครับเดี๋ยวดอยจะให้ลองให้ลาวิวตีให้ดูว่ามันเด้งอย่างที่ควรควรจะเด้งหรือเปล่านะครับอ่ะดูครับ Laville ใช้เวลายิงดอยประมาณ สาม วินะครับ ประมาณสามวิ แต่ดอยเลือดเต็มภายในเวลาวิกว่าๆเห็นไหมว่ามันเด้งเยอะกว่าความเป็นจริงเยอะมากนะครับเวลาโดน damage หลายๆฮิตเนี่ยมันจะติดชัดเจนมากเลยแบบเวลาพวกตัวที่มี damage ซ้อนกันหลายๆฮิตเนี่ยก็จะเด้งเลือดได้ไวมากๆนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยดอยยังไม่ได้รวมว่ามันสามารถติดกับพวก creep นะครับป้อมอะไรอย่างงี้ได้ด้วย มันทำให้การรีเลือดเนี่ยเวอร์กว่าความเป็นจริงได้ค่อนข้างเยอะนะเพราะงั้นปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิด Dextra วิ่งเข้ากลางดงแล้วโดน damage ซ้อนๆกันเนี่ยเลือดจะเต็มตลอดเวลานะครับไม่ต้องตกใจเลย เพราะจริงๆถ้าตามหลักการเนี่ยถ้าคุณอยากจะรีเลือด Dextra ได้ สองพัน คุณต้องโดน damage อย่างต่ำหมื่นหนึ่งนะครับหมื่นหนึ่งแต่ Laville มันกว่าจะยิงครบหมื่นอันนี้เลือกเดต้าสองหมื่นนะครับถ้าเกิดสงสัยว่ามันต้องยิงกี่วิก็ยิงประมาณสามวิสองหมื่นถึงจะตายนะครับแต่มันเพิ่มเลือดดอยแป๊บเดียวครับซึ่งยังไงก็ bug ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแค่เมื่อก่อนเนี่ย Dextra มันรีเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่โดนตีถูกป่ะแต่ปัจจุบันน่ะรีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะถ้าพิสูจน์จากการโดนป้อมตีก็ได้ป้อมตีเนี่ยรีเลือดอยู่แค่เท่าไหร่เองอันนี้คือที่ปรับมาของจริงนะครับแต่ที่ bug เนี่ยมันทำให้รีเลือดเนี่ยบางครั้งมันเยอะกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะเพราะงั้นดอยก็เลยมองว่าอย่างเงี้ยมันทำให้ Dextra ตอนนี้ออกแต่ของ full damage แล้วก็ไปวิ่งไล่ฆ่าเขายังไงเลือดมันก็เต็มนะครับบอกเลยว่ามันจะโหดตรงนี้นี่แหละเพราะมันรีเลือดง่ายมากๆเวลาโดน damage แบบรัวๆเข้ากลาง fight ยังไงก็เลือดเต็มนะแต่แต่ความเป็นจริงมันควรจะเลือดไม่เต็มนะมันควรจะแบบพออีกฝั่งเห็นว่าเรากวนตีเนี่ยควรจะหยุดตีง่ายขึ้นกว่านี้อันนี้คือแบบใครจะหยุดตีทันแป๊บเดียวก็เลือดเต็มแล้วเวลาใครโดนอย่างเงี้ยนะครับอ่ะก็ฝากให้ทาง ROV ไปแก้กันด้วยตรงนี้เรามองว่ามันแปลกๆไปหน่อยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการสิ่งที่ ROV ยังไม่บอกคุณ อี พี ที่สองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปนี้นะดอยก็จริงๆอันนี้เหตุผลที่ดอยทำคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับดอยต้องการอย่างเดียวคือปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดของตัวเกมแล้วจริงๆมันมีหลายอย่างที่ทาง ROV เนี่ยยังไม่ได้ใส่เข้ามาหรือบอกไม่ครบนะครับมันมีเยอะมากเลยอันนี้ดอยเอามาแค่อีกส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับก็หวังว่าทาง ROV เนี่ยจะมองเห็นในส่วนที่ตรงนี้แล้วก็รีบแก้ไขให้นะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยทาง ROV ก็ทำให้ค่อนข้างเร็วนะแบบวันนั้นดอยลงไปวันที่สิบสี่ตอนเย็นก็แก้เสร็จเลยนะครับค่อนข้างรวดเร็วนะแต่แค่จะแก้ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเป็นกระบอกเสียงให้เพื่อนๆนะครับในการทำให้ ROV เนี่ยดีขึ้นนะครับดอยก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้หรืออยากให้ทำคลิปแนวๆนี้ออกมาหรืออยากให้ดอยพูดถึงประเด็นอะไรในเกมของ ROV เนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้นะดอยคิดว่าคลิปดอยเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยในการเป็นกระบอกเสียงส่งต่อถึง ROV หรือ Garena ได้นะครับ
What the hell are you?
ครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับแล้วเจอกัน